เอาไปเอาไป
เอาไปเอาไป
ให้เฮาแลน
ให้เฮาแลน
เสาแสแว่นดำเจ้า
เขาเจ้า
โอ้ยตายยาวเนาะ
เป็นคักเป็นแน่
เออ
บ่าวแสงชัยวัด Phailin มาเรียกว่าดีใจมีคนบอกเรือออกคน
ว้า
โอ้ย
เออ
ตายังมาขี่ให้ ล่องน้ำแดงครับเป็นเยาวชนท่าสะอาดครับล่องน้ำเงิน เป็นอภิสิทธิ์ฟาร์มจากอากาศอำนวย ตอนนี้ครับ
ว้าโอเค
Phailin เริ่มจะบินให้พี่น้องได้ชมภาพสวยๆ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วย
ครับ
ทีมงาน Phailin บินเที่ยวครับทีมงานบ่าวแสงชัย
ครับคู่นี้
หัวใจมีแต่เรือพาย
คู่นี้ได้ดูแน่นะครับคู่นี้ได้ดูแน่นะครับ
อันบ่ต้องโทรหาอยู่กับผู้บรรยายโทรศัพท์อยู่กับผู้บรรยายมาเอาเลย
ย้อนหลัง
โทรศัพท์อยู่กับผู้บรรยายครับผมรับไม่ทันเมื่อสักครู่
จ้า ครับ
อยู่กับผู้บรรยายมาเอาเลยครับถ้าเป็นผู้สาวมาเอาน้ำผม
เออ
ถ้าเป็นผู้เฒ่าเอาน้ำคู่เล็ก
โอ้ย เอาละครับพี่เดียว
เออครับ ถ้าเป็นกระเทยก็ไปเอากับหมอก้าหนุน Phailin
เออเอา ว่างั้นคือเสียงดีคือเสียงคอยลงไปเนี่ยมัน
ผมเป็นยัง
เออคือคอยลงไปเนี่ยเสียงดีไหม
บ่ต้องไปลดครับมันพอดีครับอย่าปรับอย่างทั้งสิ้นเลย
เสียงไม่ดี เสียงไม่คอยลงอีก
เสียงไม่พอดีไม่ต้องปรับครับถ้าเสียงไม่ไม่พอดี
นี่
คู่เล็กขนาดเบาลงนะเจ้า
เบานะครับเบาได้เลย
เอาเสียงคู่เล็ก
เอ
เออ
อ
เออคืออะไร
เอานะครับ นายไทย ให้สัญญาณ จุ่มไม้ไผ่
ตายเป็นตายครับคู่นี้ รอบก่อนรองชนะเลิศปากหลำสุดท้ายดูซิว่าหนุ่มน้อยหน้ามนคนท่าสะอาดครับล่องน้ำแดงฝั่งอันนี้เจอกับเรือดีไม่ธรรมดาจากอากาศอำนวยในนามอภิสิทธิ์ฟาร์ม
ครับใครไม่รู้ปีนี้ปีหน้าคอยดู
โทรศัพท์บ่ครับแม่นบ่โอ้แม่นมันของเจ้าอยู่ปลดล็อกให้เบิ่งนะ แม่นบ่แม่นอยู่เนาะเออเออปลดล็อกให้เบิ่งนะจะหูจักว่าเป็นเจ้าของนะ
ขอบคุณครับ
เออ เออมารับแล้วนะครับมารับแล้วครับ เออโอเคโอเคถ้าปลดล็อกได้ก็เป็นของเจ้าของเท่านั้น
ครับ
โทรศัพท์ อ่า ขอบคุณผู้ที่เอามาส่งคืนฮะเจ้าหน้าที่สวยๆของอบตหนองทุ่ม
ครับ
นี่กันนะรอบก่อนรองชนะเลิศคู่ที่สองครับดูสิว่า
โอ้ มาแล้
เอาเล
ว
ยน้ำแตกกระจุยกระจายกระจายกระเจิงน้ำกระเด็นเข้าหูเข้าตาจำหน้าจำตาฝีพายไม่ได้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะเป็นไขไม่ได้นอกจากลูกน้อยหน้ามนต์คนท่าสารนะครับเยาวชนท่าสารไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้กับเรือดังไม่ธรรม ดาจากอากาศเลยนะเอาไปติดฟาร์มเอาไปติดฟาร์มลงน้ำปากกระนุนดูสิว่าดูสิว่าเอาไปติดฟาร์มจะสยบเยาวชนท่าสะอาดได้หรือไม่ได้
เอาละไว้ได้ไม่ได้นะครับเรื่องน้ำแดงในช่วงขณะนี้บอกว่าเยาวชนท่าสะอาดนะครับจากอำเภอเซกาเรื่องน้ำแดงก็เบียดกับใครไม่เบียดเบียดกันทางด้านอภิสิทธิ์ฟาร์มแล้วว่าแล้วจากอำเภออากาศนวลอภิสิทธิ์ฟาร์มจะหนีได้ไม่ได้จะหนีได้ไม่ได้เริ่มตะคุบแล้วตะคุบแล้วเยาวชนจากท่าสะอาดจะตะคุบทางด้านอภิสิทธิ์ฟาร์มด้วยอยู่ได้หรือไม่ได้
เอาเลยใกล้จะถึงครึ่งทางตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครนำใครทิ้งแรกหัวเรือสมันเกินเสมอกันยังดูไม่ออกดูดีๆลงน้ำนะลงน้ำแดงน้ำเยาวชนเยาวชนเริ่มต้นเป็นพายแล้วนะไอ้เป็นสามเอาไปที่สามเริ่มจะฉีกแล้วจะฉีกนี้ได้หรือไม่ได้
เอาแล้วจะทีนี้ไม่ได้มาแล้วหัวแล้วความแรงของทางด้านเยาวชนท่าสะอาดเริ่มเบียดเริ่มหนีแล้วตามเบียดตามที่ตามหนีขึ้นมาความแรงความแรงของเยาวชนท่าสะอาดแต่แรงทางด้านบนทางด้านอภิสิทธิ์ฟาร์มได้ไหมอภิสิทธิ์ตามจี้อภิสิทธิ์ตามจี้เอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะเรือหัวเรือเท่ากันแล้วเว้ย
โอ้ละเว้ยเอาละบาสาแล้วพาเฮโลแล้วดูไม่ได้แล้วตอนนี้ล็อกน้ำมันเงินล็อกน้ำมันเงินอภิสิทธิ์เริ่มจะหนีอภิสิทธิ์หนีอภิสิทธิ์
เอาไป นี่
อภิสิทธิ์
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 นี่
เข้าเส้นชัย
ใช่
พี่น้องมันไหมครับเรือคู่นี้ ถ้ามันปรบมือ